โยโยโยคนดูวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Roblox กันอีกแล้วกับในตัว map Raise Animal นะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่า map จับสัตว์นะฮะเอามาวิ่งนะครับคนดูใน Roblox นะอ่าเราจะมาลองเล่นกันเลยนะครับ คนดูกดเล่นได้เลย ไป let's go Open ครับ come on bro นี่มาแล้วนะครับคนดู เอาละโอ้ยมีเสียงเกมด้วย มีเสียงเพลงด้วยคนดู รับของก่อนโอเค อ่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปจับสัตว์กันนะท่านผู้ชมนะแต่พี่ดูก่อนว่าปิดเสียงไง โอเค ปิดเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ map นี้ shift lock ได้นะ กดปุ่ม shift ได้นะ shift lock ได้โอเค มาไปดูกันนะครับมันให้เราไปทำอะไร food โอเค เอ้ยมันควรเป็นภาษาไทยไหมคนดูแป๊บนึงนะพี่ อันนี้เซิร์ฟสิงคโปร์โอเค เปิดดูก่อน อ่าเป็นไทยโอเค translate ไทยแล้วนี่นะ เออ ไม่รู้ว่าควรเป็นภาษาไทยไหมทิป redeem code ตรงนี้ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคช่างมันนะครับ ก็มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่ โอเค แล้วตรงนี้ไปไหนต่อ เดี๋ยว กดคุยก่อน กดอันนี้ yes อ่า อันนี้ซื้ออะไร basic เหรอสิบห้าดอลเหรอ อ่า ตอนนี้เรามีอยู่เท่าไหร่ห้าหมื่นเหรอ โอเค งั้นเอาบิสกิตแล้วกัน เอาเรปึ๊บหนึ่งอัน โอเค ได้แล้วหนึ่งอัน ทีนี้ไปไหนต่อ เฮ้ย ไปจับสัตว์ วู้ฮู้เออ Raise Animal โอเค ไป ลุยเลยเพื่อน พีปึ๊บ select เลย เดี๋ยวพี่อ่าขี่กระทิง ขี่กระทิง คนดู map นี้ไม่ น่าจะสนุกอยู่นะนี่ เอาแบบมาแข่งกันนะท่านผู้ชมนะ จับสัตว์มาแข่งกันนะครับ วิ่งวิ่งแข่งกัน เว้ย มาแล้วเว้ย โอเคตัว
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
นี้มันให้เราทำอะไร object ต่อไปเหรอเราอยู่ใกล้ๆอ้าว คืออะไรอ่ะเพื่อน งง ให้วิ่งเข้าไปใกล้ๆเหรอ หรือยังไง tutorial โอเค กด E jump กระโดด อ๋อ โอเค เฮ้ย รู้เรื่อง รู้เรื่อง เริ่มเป็นแล้ว คุมสัตว์นะครับ ต้องคุมสัตว์ด้วยนะ ตัวไหนที่มันวิ่งไวๆอ่ะ เราค่อยไปขี่ตัวนั้นปึ๊บ อุ้ย อ้าววิ่งในหกสิบเจ็ดเมตร โอเค เอาใหม่ อย่าให้ อย่าให้มัน อย่าให้สัตว์มันชนกันนะท่านผู้ชมนะ อุ้ยไอ้พวกนี้มันตัววิ่งไวคนดู ผมต้องพยายามไปอยู่ใกล้ๆตัวที่มันวิ่ง วิ่งดีๆหน่อย เออ นี่จะมีเมตรบอกอยู่ครับตรงนี้ โอเค วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนเพื่อน เนี่ยผมโดดไม่ถึงมันต้องอยู่ในระยะนะครับแต่ว่าอย่าให้สัตว์ชนกันนะท่านผู้ชมนะ ไปไป อยู่ในระยะยัง ปึ๊บ swap นี่โอเคติด combo แล้ว combo หนึ่ง อ๋อยิ่งเรากระโดดสลับเปลี่ยนเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เราวิ่งไวขึ้นแน่ๆเลยนะคุณดูนะเอาเรื่อง โอ้ยสัตว์เราวิ่งช้ามากเลยอ่ะ จะไปตามพวกนี้ทันได้ยังไงนะวะเนี่ย บ้ากะหุยเสือเสือ มีเสือด้วยครับหุยตัวนี้วิ่งไวตัวนี้วิ่งไวต้องอยู่ใกล้มันไว้ สวยปั๊บสวยเพื่อน โอ้วิ่งโคตรไวบอกเลย ต้องคอยหลบไปพวกนี้เลยนะ อืม combo แล้ว ไอหัวใจเต็ม หัวใจเต็มแล้ว สวย เย้ อ่าเป็นไง นี่เราได้เงินมาด้วยนะท่านผู้ชมนะโอเค tutorial เรียบร้อยแล้วไปทำอะไรต่อนี่เป็นฟาร์มเรานะท่านผู้ชมนะ มาตรงนี้ เราให้ทำอะไร อ่ามันให้เราทำอะไร tutorial Please อ่า place animal you got inventory โอเคเปิดกระเป๋าเราขึ้นมานะท่านผู้ชมนะ อ่ากระเป๋าตรงนี้ใช่ไหม นี่ไงอ๋อตัวนี้นะครับเอามาลง ปึ๊บ อ่า โอเค โอ้ยพวกนี้มันมาเฮ้ยไปดูไปดูฐานของคนอื่นได้นะด้วยนะท่านผู้ชมนะเอาเรื่องจัด นี่นี่คือฐานของคนอื่นนะครับ ที่สัตว์เลี้ยงโอ้โหมีกิงคงกิงคองด้วยว่ะโอ้เอาเรื่องว่ะเฮ้ยน้องๆดูดิ ก็ได้อ่ะมีชงมีช้างด้วยอ่ะ เออแจ๋วแจ๋วมากเลยนะครับคนดูนะแจ๋วแจ๋ว ดูไปดูของคนอื่นก่อน โว้วไอ้นี่มีเสือมีงูอนาคอนด้ามีจระเข้อ้าวเรื่องจัดคนดูเย้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวเลยครับโอ้ยตัวนี้มีโว้ว มีไดโนเสาร์ด้วยเนี่ยน้องๆอ้าวเรื่องเลยนะเนี่ย คนดูดูสิครับอุ้ยอันนี้มีแต่โอ้โห มีแต่ตัวเทพนะเนี่ยคนดูดูดิ วัดได้เฮก น้องๆดูดิครับโอ้โหพี่เจอ เฮ้ย วัด เอาเรื่อง โอเคเดี๋ยวพี่จะไปแข่งต่อ นะฮะแล้วทำไมมันไม่เป็นภาษาไทยนะคนดูผมไม่เข้าใจ auto feed นี่อ๋อเราให้ได้ auto feed เฮ้ยมันต้องให้อาหารมันด้วยนะ โอเค เอ่อเอาตัวไหนไปวิ่งเนี่ยตัวนี้ละกัน pick up เลย อ๋อเอาลง ปึ๊บ ไปไปแข่งกันดีกว่านี่กด play นะครับแล้วเราก็เลือกนะครับเลือกได้ว่าตัวไหนไปนี่อายุสองปี speed ยี่สิบเอ็ดเลยตัวนี้ speed ดีกว่ามาคนดูไปลุย ว้าว ได้อยู่นะได้อยู่นะ Raise Animal เอาเรื่องมาครับ อืมไอตัวนี้วิ่งไว speed มันดีนะครับ speed ดีกว่าไอพวกนี้ไหม แต่ผมอยากได้เสือคนดูผมจะไปจับเสือ ฟึบฟึบฟึบโอ้โห ตามมาลายแทบไม่ทันเลยคนดูมาลายวิ่งไวนะครับ มาลายวิ่งไวแต่แต่ตัวเราก็วิ่งไวกว่าว่ะ คนดูจริงๆปึ๊บ swap สวยได้สามสิบ ติด combo ติด combo เอ้ยอะไรอะเสียงอะไร ระวังระวังระวังเพื่อน อุ้ยชนในตรงนี้ทำไมเลย อือวิ่งตามมันไม่ทัน อ๋อเมื่อกี้นี้ผมไปวิ่งชนนะครับ วิ่งชนไอ้นี่ ไปแล้วโห speed speed โคตรดีคนดู speed ดีจัด แต่ตามไม่ทันนะ ต้องรอจังหวะมันดีๆนะครับเฮ้ยมันกระทิงนี่มาทำไมมันร้องงั้นล่ะ อุ้ยไอตัวหลังไอตัวหลังไอตัวหลังตัวหลังวิ่งดีตัวหลังวิ่งดี ตัวหลังวิ่งดี ปึ๊บสวย แจ๋วเลยครับแจ๋วเลยครับตัวนี้วิ่งไวนะคนดูนะแต่ผมจะไปเอาสิงโต สิงโตก็แจ๋วเหมือนกันเฮ้ยงูอนาคอนด้าอนาคอนด้าสวยอนาคอนด้าสวย เย้ฮู เอาทำไมมันวิ่งช้าจังวะอนาคอนด้าเราสวย complete ได้ snake มาแล้ว ถ้าครบหัวใจนี่มันจะได้ของนะท่านผู้ชมนะ อุ้ย บ้าเอ้ย ผมไปวิ่งชนอะไรมาเมื่อกี้นี้เอาทำไมตัวพี่คอหายนะ <laughs> ได้ฮิก มา combo หนึ่งสวย ต้องไปเอาไอ้พวกนี้มาให้ได้นะครับ ยีราฟยีราฟวิ่งไวยีราฟวิ่งไว วิ่งไวไหมโอ้ตัวเราวิ่งไวกว่าคนดู กระทิงวิ่งไวกว่านะครับกระทิงหรือควายนี่แหละ ควายแล้วกัน ผมจะไปตุ๋ยเสือ ฟืบอะชืบอะชืบ เดี๋ยวหาจังหวะไปตุ๋ยเสือก่อนคนดูโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง สิงโตสิงโตไม่ใช่เสือ นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว ปึ๊บสวย ปึ๊บสวยวู้ฮู้สอง combo ถ้าหัวใจเต็มปุ๊บเราจะได้ตัวนะอันนี้เราเข้าป่าละ jungle แล้ว jungle ดัส สิงโตสิงโตรอบนี้ต้องได้สิงโตคนดู พอหัวใจครบเราก็จะ เราก็จะได้ตัวนี้เข้ามานะท่านผู้ชมนะ นี่พี่จะเก็บไว้ไอ้ตัวนี้ผมพี่จะเอา โอ้ยงูนะคอนด้ากันนั่นนะวิ่งไวอยู่นะเนี่ย เราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าหัวใจจะครบนะถ้าเราเลือกตัวไหนมันก็จะได้ตัวนั้นนะครับแต่ต้องให้หัวใจครบก่อนนะครับ อุ้ยจระเข้ โบโบโคโคคดีโอ โอเคหัวใจหัวใจจะเต็มแล้วโอ้ยแต่เราอยากได้คิงคองอ่ะ ต้องวิ่งหลบพวกสิ่งกีดขวางพวกนี้ด้วยนะ หวานเจี๊ยบคนดูฮึบหลบได้ ฮึบสวยเพื่อน เอาหน่อยเอาหน่อย หกร้อยกว่ามิตรแล้ว ใกล้แล้ว อีกนิดเดียวเราจะได้ตัวนี้มาไว้แล้ว เอาเร็วหัวใจเต็ม เต็มสักทีสวยได้นะคนดู เอาเสือเสือรอบนี้ เฮ้ยเสือเสือเสือมันก็วิ่งไวอยู่นะคนดู ปึ๊บอืม วิเสือหัวใจเต็มไวมากคนดู นี่พี่วิ่งมาเก้าร้อยเมตรแล้วนะ แก้ว จังเกิน เอาหน่อยเอาหน่อยลูบิจ้าหายอาเรนาสึเก น้องๆพี่จะได้แล้ว ยูฮูสวยได้มาสองตัวแล้วนะ ว้าโอเค โอเค back to lobby ก่อน กลับมาที่ lobby ของเรานะลูบิจ้าไม่ใช่ lobby ลูบิจ้า มาคนดูทีนี้เราได้ตัวอะไรมา โอ้ได้มาสามตัวเลยคนดูนี่ไงนี่ตรงนี้ ครับอย่าลืมเปิดกระเป๋าได้นะคนดูนะเอาเสือวางลง อันนี้วางลง อันนี้วางลงโอเคแล้วก็ให้อาหารนะครับเรากด feed มันได้นะ feed feed อืมอ๋อเราต้องไปนั่นเหรอ อ๋อเรากดตรงนี้ feed โอเค feed นี่ต้องเดินเอามาให้มันนะครับ สวยเรียบร้อย กินไปเพื่อน นี่นี่นี่เรามากดอ้าวเราเอางูขึ้นมาทำไมเนี่ย อ้าวโอ้โหเอาสิงโตลงสิ feed เฮ้ยหมด เย้ อ่า อันนี้ feed อันนี้ pick up หรอโอเค raw meat อ่ะถือว่าได้นะคนดูอ่าฟาร์มเราถือว่าใหญ่อยู่นะเนี่ยคนดูเดี๋ยวพี่ไปซื้อของก่อน buy ตรงนี้ซื้ออะไร food นี่อาหารนะครับอาหารไว้ให้แบบพวก เอ่อสัตว์เลี้ยงของเรานะท่านผู้ชมนะ โอเคกอริลลานี่คืออะไรวะกาชาอ๋ออันนี้ animals ใช่ซื้อเออนี่ basic stock อ๋อเป็นขายเหรอคนดูไว้เราขายได้นะขายสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ อุ้ยอันนี้ epic อุ้ยอันนี้สี่หมื่นเลยว่ะคนดูเออ เก็บไว้เก็บไว้ ไปคนดูไปพีต่อดีกว่า ฟ้าบ อันไหน ตัวไหน speed เร็วนี่ speed ยี่แปดนี่สิงโตเอ้ยไม่ใช่เออสิงโต speed ตั้งยี่แปดเลยนะคนดูนะเอาสิงโตลงดีกว่า รูบิจ้าหายดาดีดาสึเกไปครับ อืมวิ่งไวจัดคนดู อือ ถ้าวิ่งไปชนกษัตริย์อื่นมันจะเลื่อนรถด้วยนะท่านผู้ชม ผมจะเอาตัวไหนดี เอาเนี่ยเอ้ยทำไม มาเลยครับนอนๆ วิ่งจับสัตว์นะขี่ขี่จับสัตว์อย่างนี้ เซิร์ฟสิงคโปร์มัน ping แค่ห้าสิบนะครับนี่มันมีแบบ ping อะไรพวกนี้ขึ้นมาด้วย ปุ๊บสวยเอาตัวนี้หน่อย ยีราฟยีราฟ ต้องให้หัวใจมันขึ้นหน่อยนะ ปึ๊บหรือไม่จำเป็นต้องหัวใจขึ้น โอเคติด combo วิตัวนี้ไม่ได้ ปึ๊บ จับสัตว์ยิ่งจับสัตว์เยอะยิ่งได้เงินเยอะเหรอเมื่อกี้นี้ อ๋อไอสัตว์ประเภทไหนที่เราเคยจับแล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องนั่นนะมันจะขึ้นมันมันจะไม่ขึ้น new นะไอตัวไหนที่มีแล้วมันก็จะไม่ขึ้น new อย่าไปชนกับสัตว์ตัวอื่นนะครับ โคตรได้โคตรตึง ลูบีจ้าไฮดาดีนาสึเก ปึ๊บ ปูจ้า อ้าวเรื่อง ไอ้งูงูงูเฮ้ยงูพี่มีแล้วนี่หว่าคนดูนี่นี่ไอไอตัวเนี้ยตัวนี้ยังไม่มีเลยไอตัวนกกระจอกเทศอะคนดู ตามไปก่อนนะครับตอนนี้ ไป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 เอ้ย อ้าวเรื่อง ไปแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว จืบ นี่ สวยตัวนี้เราต้องเอาให้ได้ ฮ่าฮ่า คนดูแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ให้มันหัวใจเต็มก่อนนะครับ โคตรแจ๋วโคตรเจ๋ง เตรียมตัว เต็มแล้วสวย ได้มาแล้วนะครับคนดู นี่สวอปเลย วิมาลายเอามาลายสักหน่อย วิโอ้โหโดนโอ้โหเดินชนกันเดินชนกันเลื่อนรถเลยนะครับท่านผู้ชมนะ พยายามอย่าชนกันนะ ไกลแล้วอีกนิดเดียว อุ้ยหืมเกือบถึงแล้วคนดู ปึ๊บ ฟูบี้จ้า อุ้ย อืมมาลายจะเอามาลายซะหน่อยโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Raise Animal นะเออวิ่งจับสัตว์นะท่านผู้ชมก็ใน Roblox นะครับสำหรับใครที่สนใจ map นี้ก็ไปโหลดอ่าไปเข้าลิงก์ map อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปได้เลยนะคนดูพี่แปะไว้ให้แล้วนะสำหรับวันนี้พี่โคโกตะกอนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดูแล้วก็จ้ามาแล้วก็จ้าหน้าซองหวานจ้อย